เก็บมวนเก็บมันเด้อจ้ะเด้อ เก็บเพลินเลยนะ นี่ เก็บทั้งวันจนลืมเหนื่อยนะ จนไม่อยากจะกลับบ้านน่ะ เก็บจนลืมผัว เฮ้ย ทำไมจึงบอกเก็บลืมผัว คุณตาบอกว่า <laughs> กลับบ้านเร็วๆเด้อ จะเอารถไปใช้ <laughs> นี่ไม่อยากกลับเลยน่ะ โอ้ยดงเห็ดจ้ะดงเห็ด เห็ดป่านี่ดงนี้ เก็บสามวันก็ไม่หมดค่ะ นี่ค่ะเราเก็บกันทั้งวันแล้วจ้ะ ยังมีให้เก็บอีกเยอะเลย หลายจริงๆพี่น้อง ออนซอน เจอแต่ละดอน มีแต่อย่างกันนี่เลยจ้ะ หลายค่ะหลายแน่ มาเก็บด้วยกันได้จ้ะเด้อ อืม ขาใหญ่ๆยาวๆเลยจ้ะ เนี่ย แล้วก็ตัด ขอถอนก่อนเด้อ อันไหนเป็นลาก็ค่อยคัดเอา อืม จะลมตะคุบ เฮ็ดหลายๆจนย่านพี่น้อง สะยืด อุ๊ย อันนี้เอาได้ไหม อืม อันนี้ก็อยู่ในรู เฮ้ย มีงูบ่เนาะ แต่งามงาม ยกให้เขาบางพี่น้อง เนี่ย เอามาปลูกไว้ข้างนอก มันอยู่ในรู เดี๋ยวไปปลูกไว้หมองหนำไหม เอารากเขาปลูก เอาต้นเขาไปกิน ก่อน อุ้ย ขางามๆ เมื่อกี้โกยฝังรากเห็ด อันนี้ เห็นอยู่นี่มันเป็นริบบิ้น เป็นเสื้อกันหนาวมันขาด แล้วยายสนเอามาตั้งแต่ยายสนมาอยู่ได้ปีแรกเด้อ ยายเอามาหมายไว้ว่าตรงไหนมีเห็ด <laughs> ยังเห็นสัญลักษณ์ของตัวเองอยู่ นี่แหละจ้ะ เพราะว่าสมัยก่อนเรียนรู้หัดเก็บเห็ด ก็มาผูกไว้ต้นไม้แล้วก็ กลัวหลงด้วยจ้ะ เวลาผูกแต่ที่ว่า ปมเราผูกน่ะ อันนั้นก็คือทางออก อุ้ยก่อนนี่ เต็มมือเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราให้ฟังต่อเอาเห็ดก้อนนี้ก่อน มันงาม ดู ก้อนเดียวเต็มมือเลย นี่ก็งามๆ เดี๋ยวเล่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเวลาผูกกับต้นไม้น่ะเราต้องรู้เด้อ ไม่ใช่ว่าผูก หมายเอาไว้แล้วแม่เดินวนป่า เมื่อคืนก็ออกป่าไม่ได้อีก ตรงไหนที่ว่าเรา มัดเป็นปมนั่นนะคะ หมายถึงว่าเราจะออกไปบ้าน ยายจะหมายไว้แบบนั้นจ้ะ <laughs> คุณตาก็มาหลงสองรอบยายสวนก็มาหลงสองรอบเหมือนกัน สมัยก่อนป่ามันจะทึบกว่านี้จ้ะ คุณตามาหลงบอกโอ้โหฉันเหงื่อแตกพักเลยฉันออกไม่ได้ แต่ละป่าแต่ละดงแต่ละดอนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อ่อนซ้อน เพียบเลยมีแต่เห็ด ไปตรงไหนก็มีแต่เห็ด ดอกงามซะด้วย อือหือ หิวข้าวไม่มีเสียงแล้วพี่น้อง อุ๊ยตรงนี้เอาไงเอ่ย เดี๋ยวมาเลือกเอา ทำไมจะเก็บไหวพี่น้องเอ้ย ใครจะมามาเด้อ มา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 ช่วยที่นี่ หลายคักหลายแน่ ดูในตะลุกในตะหลุมนะ เอ้ยสยืด ดูอันนี้มัน มันเน่า เอาได้เฉพาะดอกนั่นเด้อ นี่จ้ะ ดอกไหนกินได้อุ๊ยดูอันนู้นด้วย ดูจ้าดูจ้า โอ้ย งามงาม ยายก็จะหัวขมำมันอยู่ในหลุม เนี่ยขาสวยๆเลยจ้ะ ดอกงามๆก็ไม่เหลือแล้วจ้ะ โอ้ย งามคัก โอ้ย มันเป็นดอนเป็นดงเลยพี่น้องเอ๋ย หวัดดีเด้อจ้า หวัดดีทักทายเด้อ เห็นหน้ากันตอนไหนหวัดดีกันตอนนั้นพี่น้อง เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> ไม่ค่อยเห็นหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โหลดคลิปด้วยไม่รู้ว่าจะโหลดเจอตอนไหน บางคลิปไม่ได้หวัดดีก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เพราะว่าถ่ายทำลากยาวไปเลยจ้ะ เก็บกันทั้งวัน ดูดงนี่ดอนนี่เถอะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ โอ้ยสะยืด ป่าก็เงียบสงบสงัดมาก ดู ฟ้าเป็นน้ำอีกเหมือนเดิม จ้ะ งาม ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆเลย โอ้ยจับเต็มไม้เต็มมือนี่ค่ะ อยากให้พี่น้องมาเก็บด้วยเด้ ความรู้สึกมันจะสนุกขนาดไหน มัวแต่ไปป่าอื่น ปล่อยให้เห็ดป่านี้ มันก็หลายป่าเนาะพี่น้องเนาะ ใครจะไปเก็บหมด ไปป่าหนึ่งก็เหลือป่าหนึ่ง ค่ะ ขางามๆ เดี๋ยวตัดขาตรงอันนี้ก่อน เอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อ เห็ดเหลือเป็นดงเป็นดอนอยู่เด้อพี่น้องจ๊ะ นู่นค่ะ เก็บกันอีกสามพันก็ไม่หมดป่านี่ เยอะจริงๆ เดี๋ยวจะออกจากป่าไปกินข้าวแล้วก็เข้ามาใหม่เด้อ เพราะว่าถังก็เต็มตะกร้าก็เต็มมันหนักค่ะ เพราะว่าเห็ดมันอมน้ำเด้อจ้ะเด้อ นู่นค่ะ เห็ดทั้งนั้น ดูดอนนี้ดำเมี่ยงเลย เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวมาเก็บใหม่ เห็ดทั้งนั้น ก่อน เดี๋ยวจะบอกว่ายายยาย เห็ดเต็มยายทำไมไม่เก็บให้หมด มันมัน มันเยอะเกินแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตรงไหนที่ว่าเห็นไอ้หญ้ามอสดำๆน่ะยายก็ไม่เอาเด้อ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เห็ดเบื่อเห็ดเมามันละลายไปก่อนน่ะ มันเป็นเห็ดกินได้หรือว่าเห็ดเบื่อเห็ดเมา เดี๋ยวเราไปเก็บเจอไอ้ตรงที่ว่า เขาเกิดที่เดียวกัน เราก็จะ ไม่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาหายายสนได้ความรู้เด้อ เดี๋ยวจะว่าอ้าวเห็ดเต็มป่า ทำไมไม่เก็บเอาเก็บเอายายป่า เก็บสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไอ้เราพี่น้อง วิทยุเขาประกาศแซวแซวอยู่ อืม ช่วงนี้ยิ่ง ฝนชุบๆอย่างกันเนี่ย เห็ดมันเปื่อยมันเน่าแล้วทีนี้มันก็ ไม่รู้ว่าเห็ดอันไหนกินได้กินไม่ได้ กระต้านึง เห็นไหมยายเก็บเห็ดมีแต่ดอกงามๆสวยๆด้วยจ้ะเด้อ ไม่มีดินมีดอนปนไปเลยจ้ะ งามมากอ้าวนกเจาะโพงอยู่ข้างบนนี่พี่น้อง มาเด้อจ้ะถึงรถแล้วจ้ะ หิวข้าว <laughs> เก็บเห็ดก็กินข้าวกับผัดเห็ดนี่แหละค่ะ ผัดเห็ดใส่ไข่มา มาเด้อกินด้วยกันจ้ะ เห็ดยังเหลืออีกเยอะ เก็บเป็นอาทิตย์ก็ไม่หมดจ้ะ ป่ามันกว้างอยู่ มันไม่รู้ว่ากี่ป่ากี่ดงกี่ดอน เก็บเป็นอาทิตย์ก็ไม่หมดอย่าว่าเก็บสามวันเลย <laughs> ยายสนเก็บมาครึ่งเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย มันยังไม่หมดอยู่ ถามว่ามีคนอื่นเก็บไหมเขาก็เก็บเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าเขาเดินไม่เจอตรงที่ว่ายายสนเก็บ นี่ก็เข้าไปลึกอยู่เก็บจากปากทางไป อันนี้เฉพาะปากทางเด้อ ยังป่าลึกยังไม่ได้เข้าไปเลย <laughs> มันหิวไม่ไหวพี่น้องเอ้ยเอาแค่ปากทางนี่ก็เหลือแหล่แล้ว กินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ อยู่ในป่า ห่อกับอะไรมาก็อร่อย อากาศก็เย็นหนาวเย็น แต่ไอ้กระปุกอันนี้มันกันมันเก็บความอุ่นได้เด้อจ้ะเด้อ มันเหมือนกระติกน้ำแข็งบ้านเรานั่นแหละ เชื่อมัน เหนื่อยๆมาอะไรก็อร่อย เห็ดมันปูดำ ทำเมนูไหนก็แซ่บจ้ะ อือหือ เสียงนกเด้อ นกเจาะโพง ปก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 อยู่นู่น ในทางเดินคนจะไม่กล้าเหยียบไม่กล้าเดินนู่น กินข้าวแล้วมีแรงต่อแล้วจ้ะ อื้อหือ ยิ่งเก็บยิ่งแต่มันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดแม่ เห็นไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อเยอะจริงๆ ยังไม่ถึง อันนี้ยังไม่ถึงป่าที่เราแวะดูมาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันมีสองข้างทางเดินเข้าเนี่ย ดงเห็ดทั้งนั้น คุณตาโทรมา เก็บไปเก็บไป ไม่รีบแล้ว มีออเดอร์เข้ามาสองถังจ้ะ ก็ยังชั่วได้อีก อันไหนเราเหลือขายเราก็ค่อยกิน ถ้าว่ามันเนี่ย มันไม่เป็นอย่างกันนี่จะเอาไปไหวไอ้เยอะ เยอะจริงๆจ้ะอันนั้นเอาไปก็ขึ้นลาจ้ะอือหือเขาจะเอาไปตากแห้งเขาสั่งให้เด็ดเอาแต่ดอก เม็ดไม่ต้องเอาขาไปให้เขา เอาแต่ช่วงดอก อันนี้ก็เกินแกงแล้วจ้ะ เด็ดเอาแต่แบบนี้ไปจ้ะ ติดไปมั่งก็ไม่เป็นไรเนาะ เสียดายของ
อยากจะร้องไห้
ดูสิ เยอะไปหมด มันบลิกเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บตรงที่ว่าเราเดินผ่านมาก่อนเด้อ อันนั้นดอกใหญ่เดี๋ยวมันจะเต็มถังก่อน <laughs> สวยเลือกได้จ้ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้มา ใกล้จะกลับเดินออกมาค่อยมาเก็บ ไปอันไกลก่อนจ้ะ นู่นมันเป็นดงเป็นดอนมันมีแต่เห็ดเด้ก็อีกดอนใหญ่นึง นี่ก็อีกดอนนึง โอ้ยเยอะแท้ แต่จะไปเอาดอนนู้นดอกใหญ่ๆนู่นจ้ะ นู่นมันเต็มไปมันมีแต่เห็ด โอ้โหย อุ้ยตรงนี้ก็ใหญ่จ้ะ เอาดอกใหญ่ตรงนี้เนาะ กำหมดไหมนี่ อือหือ ปุ่มเดียวจ้ะ ยังใช้ได้อยู่เลย เห็นไหมคะ คุณภาพยังดีอยู่เลยจ้ะ